กราบเรียน นายอำเภอวรเชษฐ์ พรหมโอภาส นายอำเภอรือเสาะ ประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีนักเรียน บ้านยะบะเกม ปีการศึกษา 2556 ที่เคารพยิ่ง กระผมนายเดโช พรอนุวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยะบะอุปการวิทยา คณะครู ผู้ปกครองนักเรียน นักกีฬา กรรมการสถานศึกษา กองเชียร์เจ้าหน้าที่ และผู้มีมาตรฐานการกีฬาให้สูงขึ้น และส่งผลให้การพัฒนากีฬาเกิดความก้าวหน้าแพร่หลายไปสู่เยาวชนประชาชน อันจะเป็นการพัฒนาคุณภาพทรัพยากรบุคคลแห่งชาติได้เป็นอย่างดี การจัดการแข่งขันกีฬาสีบ้านยะบะเกม ปีการศึกษา 2500 รวมทั้งสิ้น 2 วัน โดยมีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน
บรรดาท่านส่วนราชการหน่วยงาน ที่อยู่ในพื้นที่ทั้งจะเป็นส่วนราชการ ของอำเภอรือเสาะตลอดจนถึงท่านผู้ปกครอง ผมคิดว่าการกีฬาจะช่วยส่งเสริมให้การศึกษา ได้มีคุณภาพอย่างน้อยที่สุด เด็ก ได้มีโอกาสได้แสดงออกในทางที่ ดี โดยเฉพาะด้านกีฬาซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนา แพ้รู้จักอภัยมีน้ำใจเป็นนักกีฬาและที่สำคัญก็ยังส่งเสริมในเรื่องของความรักความสามัคคีในหมู่คณะ ถือว่าเป็น สิ่งจำเป็นในเมื่อได้จบการศึกษาไปแล้ว อีกทั้งกีฬา ให้เกิดประโยชน์จะไม่ให้ไปมั่วสุมไปเกี่ยวข้องกับสิ่งไม่ดี โดยเฉพาะปัญหายาเสพติด ซึ่งเป็นกีฬาก็สามารถพัฒนาไปสู่ความเป็นเลิศจะเห็นได้ว่าในกีฬาหลายประเภท จะสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเด็กเยาวชนในอนาคตต่อไป ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทาง กีฬาสีนักเรียนบ้านยะบะเกมประจำปีการศึกษา 2556 ณ บัดนี้ขอบคุณมาก
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอประกาศตนณที่นี้ว่า
ขอประกาศตนณที่นี้ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นายนิมิตโวนิเนง เป็นนักกีฬาสมัครเล่น
เป็นนักกีฬาสมัครเล่น
จะแข่งขันกีฬา
จะแข่งขันกีฬา
ด้วยจิตใจของนักกีฬาที่แท้จริง
ด้วยจิตใจแห่งนักกีฬาที่แท้จริง
มีน้ำใจนักกีฬา
มีน้ำใจนักกีฬา
รู้แพ้ รู้ชนะ
รู้ชนะ
รู้อภัย
รู้อภัย
เพื่อเป็นการเชื่อมความสามัคคี
เพื่อเป็นการเชื่อมความสามัคคี
นำไปสู่ความสัมพันธ์อันดี
นำไปสู่ความสัมพันธ์อันดี
มุ่งสู่ความเป็นเลิศสืบไป
มุ่งสู่ความเป็นเลิศ
นะคะ ท่านนายอำเภอประธานในพิธีก็ได้จุดคบเพลิง วิ่งคบเพลิงปรบมือให้เกียรติกับนักกีฬาวิ่งคบเพลิงของทางโรงเรียนบ้านยะบะค่ะ
ยืนก่อนยืนก่อน
คบเพลิงนะคะ
จุดจุด
คบเพลิงนะคะ
จุดจุดเลย
ยะบะเกมนะคะประจำปีการศึกษา 2556 ได้เริ่ม
ขึ้นไปช่วยเอ๋
นี้ค่ะ เกียรตินะคะ รับชมพิธีเปิดสนามของโรงเรียนบ้านยะบะ
น้องต้นข้าวเด็กหญิงปัญชนิตอุทัยนะคะ ผ่านท่านประธานด้วยความสวยงามนะคะ ปีนี้นะคะวงดุริยางค์ของเรานะคะมี นักเรียน ได้ดีนะคะ มีมือกลองผู้หญิงด้วยนะคะสองคนนะคะเด็กหญิงนาเดียนะคะเด็กหญิงนา ตั้งติดด้วยนะคะความเพื่อแสดงความเคารพแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และก็